สวัสดีครับ วันนี้ผม ตาพล คนรักต้นไม้นะครับ จะพาทุกคน ไปเบิงทิวทัศน์ หรือว่าเขาไปชมในส่วนของป่าสาธารณะ ซึ่งป่าสาธารณะนี่ก็เป็นสำนักสงฆ์นะ สำนักสงฆ์สิริมงคล บ้านโนนเค็ง หมู่ที่ 6ตำบลแขมอำเภอตะวันพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่มาเบิงเนี่ยก็ตาพลมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนเบิงอยากให้ทุกคนเห็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ หายากแล้วนะครับ ต้นไม้ ที่เป็นต้นไม้หายากเลยต้นหยางว่าที่ต้นมันเป็นต้นในตำนานเลยแหละนะครับต้นในตำนานตั้งแต่การเว่าขาน เราขานกันมาตลอดล่ะเพราะว่าต้นนี้มันจะหายากแล้วนะครับก็คือต้น งิ้วผานะครับต้นงิ้วผาในนี่จะมีต้นงิ้วผาป่าแล้วก็เป็น ส่วนมากจะเป็นต้นงิ้วผาป่านั่นแหละนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งนี่จากคำบอกเล่าของอันนั้นทางคน มอมเนาะทางพระคุณเจ้าทางพายศนี่เพิ่นว่ามันเป็นดอกสีขาวแต่บ่แม่นดอกสีแดงว่าซั่นจริงๆงิ้วผามันจะมีดอก สีแดงแล้วก็ดอกสีขาว แต่ในป่าในสำนักสงฆ์ของสิริมงคลเฮานี่เป็นดอกสีขาวทั้งหมดนะครับ แต่โดยปกติมันจะออกดอกกับประมาณอันต้นอันปลายๆเนาะปลายมกรานะครับ มกรากุมภามันจะอยู่ใน2 เดือนนี้นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะหล่นมันจะเป็นนุน หัวปิ้วไปทางไหนหมดล่ะนะครับ แต่ว่าตะพนฟาร์มพามาเบิงช่วงนี้นี่บ่แน่ใจว่ามันจะ ยังมีบ่เดี๋ยวตะพนจะพาทุกคนไปเบิงเลยนะครับ ว่าเป็นลักษณะของ ต้นงิ้วผาแบบไหนไปเบิงเลยนะครับ ตอนนี้เป็นทางเดินออกไปเลยนะครับ นี่เป็นวัดป่าสิริมงคลนะครับ วราราม วัดป่าสิริมงคลวรารามนะครับ จริงๆจริงๆเนี่ยตะพลขอเรียนทุกคนจังสี่นะครับ ว่าจริงๆเนี่ยยังขึ้นเป็นสำนักสงฆ์อยู่ ที่นี่จากการขึ้นเป็นสำนักสงฆ์นี่ครับทั้งท่านผู้ใหญ่ อุดรชัย จันตศรีกับท่านพระอาจารย์สำริด เพิ่นก็ได้ไปขอ เป็นวัดนั่นล่ะนะครับ แต่ว่าตรงนี้ตอนนี้ก็ ยังรอใบฎีกาหรือจังใดก็บ่ฮู้เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปอันสอบถามทางพระอาจารย์สำริดอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะว่าตอนนี้ ได้ใบฎีกาหยังมาหรือยังนะครับ เดี๋ยวช่วงแรก ๆนะครับ เดี๋ยวตะพ่นจะพาทุกคนชมในส่วนของบริบทของวัดก่อนเนาะบริบทของวัดหรือว่าสำนักสงฆ์สิริมงคลก่อนนะครับ ว่ามันเป็นในบริบทของวัดเขาเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวตามตะพลมาเลย หน้าทางนี่ก็จะเป็นกุฏิของหลวงปู่สวงนะครับ เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่สวงนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่สวงที่ให้ผู้ที่มาเยี่ยมมาชมวัดนะครับ หรือว่ามาทำบุญในส่วนของสำนักสงฆ์สิริมงคลนี่ได้มากราบไหว้ก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ อันนี้เป็นกุฏิหรือว่ารูปเหมือนของหลวงปู่สวงนะครับ ถัดมาด้านหลังหน่อยหนึงก็จะเป็นกุฏิของทางพระคุณเจ้าเนาะ เพิ่นได้พักอยู่ตรงนี้นะ รูปหนึ่งนะครับ ก็ในบริเวณป่าด้านนี้ยังเป็นป่าอยู่ส่วนหนึ่งเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นชาวบ้านเพิ่นได้ถางก็ให้เหลือแต่ว่า ให้เหลือแต่ต้นไม้ใหญ่เอาไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับก็ทั้งหมด 27 ไร่นะครับ เป็นเนื้อที่ 27 ไร่ ในช่วงนี้ตาพลจะพาทุกคนเข้าไปอยู่ ไปสำรวจหรือว่าไปย่างเลาะเบิ่งในส่วนของด้านทิศตะวันออกก่อนนะครับ ด้านทิศตะวันออกนี่ก็ประกอบในส่วนที่ตาพลจะพาไปเบิ่งก็คือต้นงิ้วผานะครับ เป็นต้นงิ้วผาทั้งหมดอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ 20 ต้นนำกันนะครับ 20 ต้นนะครับ ซึ่งก็มีตั้งแต่ต้นระดับ 20 นิ้วไปถึง 2 นิ้วเนาะ ประมาณนี้ ในที่นี้ตาพลจะพาไปเบิ่งในส่วนของประมาณ 20 นิ้วก่อนหรือนะครับ ประมาณนี้ก่อนเนาะ โดยปกติไม้งิ้วผานี่จะออกดอกกันในเดือนปลาย ปลายมกรานะครับ ปลายมกราไปถึงกุมภานี่ประมาณนี้นะ เขาจะออกดอก แต่ในที่นี้ก็เป็นดอกสีขาวนะ ในวัดในสำนักสงฆ์เขานี่ก็เป็นดอกสีขาวทั้งหมด อันนี้เป็นต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นต้น